ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาผดุงประชายะลาค่ะ ก็ได้ฝึกฝนนะคะให้น้องๆนักเรียนที่นั่นทำขนมขายอาหารทานเล่นอย่างป๊อปคอร์นค่ะ แล้วก็นำไปขายนะคะเพื่อที่จะนำไปเป็นทุนการศึกษาให้น้องๆที่ยากจนค่ะ อย่างภาพที่เห็นนี้นะคะก็เป็นการลิ้มลองนะคะป๊อปคอร์นนะคะอาหารทานเล่นยอดฮิตค่ะ ที่เชื่อว่าหลายๆคนเวลาไปดูหนังหรือว่าดูซีรีส์เนี่ย
ครับ
จะต้องยกให้ป๊อปคอร์นหรือข้าวโพดคั่วเนี่ยเลือกซื้อมารับประทานกัน แล้วก็วันนี้ในพื้นที่จังหวัดยะลาก็มีป๊อปคอร์นเข้ามามีบทบาทในสถานศึกษาแล้วด้วย โดยผู้ที่ทำป๊อปคอร์นนี้ค่ะก็จะคือนักเรียนนักศึกษาของวิทยาลัยอาชีวศึกษาผดุงประชายะลาเสิร์ฟเป็นของว่างทานเล่นให้กับผู้มาเยือนซึ่งรสชาติของป๊อปคอร์นคาราเมลที่นี่ต้องบอกเลยว่าหลังชิมไปแล้วจะต้องยกนิ้วให้กับความอร่อยค่ะ
ครับ
ซึ่งมีทั้งความหอมมันของเนยที่สำคัญเลยก็คือไม่หวานมากค่ะ โดยนายอิมรอนอาลีคณะกรรมการสโมสรโรทาเรกวิทยาลัยอาชีวศึกษาผดุงประชายะลาบอกนะคะว่าทางสโมสรค่ะได้รับเครื่องทำป๊อปคอร์นอัตโนมัติมาหนึ่งชุดค่ะจากสโมสรโรตารี่ยะลาโดยทำป๊อปคอร์นเพื่อจำหน่ายให้กับนักเรียนนักศึกษาภายในมหาวิทยาลัยนี่แหละรวมถึงคนภายนอกด้วยนำเงินรายได้จากตรงนี้เป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนหรือนักศึกษาค่ะในพื้นที่เนื่องจากว่าเด็กๆในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยพบว่าส่วนใหญ่มีฐานะยากจนขาดทุนทรัพย์จำนวนมากโดยเริ่มขายมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วค่ะขายในราคาถ้วยละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองค่ะซึ่งนอกจากน้องๆจะได้ช่วยนะคะน้องๆที่เป็นผู้ด้อยโอกาสด้านการศึกษาแล้วนะคะก็ยังถือว่าเป็นการฝึกประสบการณ์ด้านอาชีพเพื่อที่จะต่อยอดในอนาคตอีกด้วยค่ะ
อืม ครับ